วันนี้ถ้าเกิดคุณต้องการหายจากอาการอกหัก คือคุณกลับมามีความสุขอีกครั้ง ผมจะแนะนำสามข้อเคยจริงแล้วเรื่องนี้เคยสอนไว้ในคอร์สปลดล็อกอกหัก เวลาที่คุณมีอาการอกหัก หนึ่งครับ อย่าระบาย ระบายหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า เขาทำกับฉันอย่างนั้นเขาทำอย่างกับฉันอย่างนี้เนี่ย A B C เนี่ยแกมาฟังฉันหน่อยสิเนี่ยฉันเจอปัญหาเรื่องนี้มาฉันอยากระบายฉันอยากจะเล่าให้ฟัง แต่คุณรู้ไหมครับเวลาที่ เราระบาย มันเหมือนกับการทวนความทรงจำเล่าเก่งมากเท่าไหร่ระบายได้คมชัดมากเท่าไหร่นะครับทุกรายละเอียดกับเก็บรายละเอียดดีเทลเนี่ยมาเล่ากับเพื่อนเนี่ย คุณจะเก่งมากขึ้นในการย้อนอดีตยิ่งคุณทวนซ้ำๆทวนซ้ำๆทวนซ้ำๆมันทำให้ความคิดของคุณตีวนครับ หลังๆทำไมคุณรู้สึกว่าทำไมเศร้าได้ง่ายจัง ทำไมรู้สึกเจ็บปวดได้ง่ายจังทำไมรู้สึกว่าทำไมมันลืมไม่ได้เพราะอะไรครับคุณฝึกทวนความจำเพราะคุณเล่าเก่งแล้ว สองครับ คือฟังเพลงเศร้าครับบิวอารมณ์ไหมนะครับไปนั่งโง่ๆอยู่ริมทะเลต่างๆพวกนี้นะครับแล้วก็เปิดเพลงเศร้าๆครับนะบิวอารมณ์ครับ เพราะฉันกำลังอกหัก พอคุณฟังเพลงเศร้าเนี่ยสมองมนุษย์เนี่ย เป็นสิ่งที่ถูกชี้นำได้ง่ายครับ ไม่ว่าเนื้อเพลงมันไปในแนวลักษณะไหนคุณจะเกิดความคิดอารมณ์และฟีลลิ่ง ตามเนื้อเพลง หลายคนชอบแชร์เพลงเศร้าแล้วนั่งสงสัยเอ๊ะทำไมฉันถึงไม่หายเศร้าเนี่ยเพราะอะไรครับ ก็คุณไปเสพสิ่งที่เศร้าคือคุณมีปัญหาอยู่แล้วแล้วคุณก็ไปเอาสื่อที่มันมีปัญหาต่อความคิดของเราเข้ามาใส่ในหัวด้วยพยายามไปดูครับ เขาบล็อกแล้วก็ไปสร้างบัญชีอีกอันหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไปดูครับ เขากินหรูอยู่ดีไหมเขาสุขสบายดีไหมเขาเป็นยังไงตอนนี้หนึ่งสองสามสี่พยายามไปดูแล้วมานั่งสงสัยเอ๊ะทำไมฉันถึงไม่ลืมเขาสักทีดูเพราะอะไรครับคาดหวังให้เขากลับมาเพราะงั้นเนี่ยหลายเคสคือเรียนปลดล็อกอกหักก่อนนะครับแล้วก็เรียนคอร์สสั่งจิตแฟนเก่า เห็นไหมครับวิธีการแก้ของของแต่ละคนก็มันแล้วแต่คนนะครับบางคนก็แค่อยากแก้ปัญหาอกหักก็เรียนปลดล็อกอกหักแต่สิ่งที่ครูคมแนะนำสามอย่างนี้ห้ามทำ คือความสุขเนี่ยมันหายจากคุณไปนาน ถ้าคุณอยากให้มันกลับมาเนี่ย คุณต้องเอาความทุกข์ออกเอาความเจ็บปวดออกแต่บางคนเนี่ยไม่เข้าใจเขาบอกว่าเนี่ยหนูลองใช้ธรรมชาติบำบัด ไปเที่ยวทะเล นะครับไปเที่ยวภูเขาออกไป ในสังคมต่างๆแต่ในในขณะที่ขับรถไปเนี่ยก็ยังเปิดเพลงเศร้าอยู่นะนะครับไปเที่ยวทะเลแต่เปิดเพลงเศร้านะนะครับไปถึงทะเลนั่งสองแฟนเก่านะนะครับผู้ความต่อให้คุณไปถึงประเทศนอกไปรอบโลกเลยครับคุณก็ไม่หายครับเพราะคุณแก้ผิดจุดครับวันนี้ มีใครอยากได้บ้างเทคนิค จะมีสิบสิ่งที่ห้ามทำถ้าคุณยิ่งทำสภาวะจิตใจของคุณจะยิ่งพังมากกว่าเดิม พูดง่ายๆทุกวันที่คุณอกหัก สารเคมีตัวหนึ่งนะครับเราเรียกว่าสารโคอร์ติซอลนะครับโคอร์ติซอลคือเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดในทุกวันที่คุณอกหัก ไม่ต่างจากการที่คุณจิบยาพิษวันละหยดครับเพราะ เคมีตัวนี้มันเป็นเคมีที่เมื่อหลั่งออกมาแล้วมันเป็นกรดร้อนครับที่ถูกปล่อยออกไปในระบบการไหลเวียนของเลือดของเราครับมันทำให้ภูมิต้านทานของคุณต่ำคุณจะสังเกตว่าเวลาที่คุณอกหักคุณจะ กินก็ไม่ได้นอนก็ไม่ค่อยหลับ ร่างกายเสียสมดุลครับ ไม่ต่างจากการจิบยาพิษวันละหยดครับคำถามคือสุขภาพของคุณเนี่ยราคาเท่าไหร่ ความสุขของคุณราคาเท่าไหร่ ถ้าคุณต้องเศร้าหนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้าวันเท่ากับคุณจิบไปแล้วสามร้อยหกสิบห้าหยด เลยไม่แปลกครับที่คุณถึงขั้นซึมเศร้าได้ครับใครอยากได้นะครับสิบสิ่งที่ห้ามทำไม่งั้นใจของคุณจะยิ่งพังความคิดของคุณจะยิ่งพังลงไปมากกว่าเดิมเสียความรักทีหนึ่งแล้ว ถ้าต้องเสียสุขภาพตามไปด้วยอันนี้ไม่ไหวครับอันนี้ไม่โอเคเลยครับห้ามทำนะนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีอาการเศร้าท้อเฟลตอนนี้มันจะมีสิบข้อห้ามทำครับ พิมพ์รหัส ห้ามทำครับ และคุณจะได้สิบข้อกับสิบ checklist เลยว่าเอ้ยห้ามทำอะไรบ้างนะครับแล้วมันจะช่วยให้คุณเนี่ยออกจากวังวนแห่งความ เศร้าเนี่ย ได้ไวที่สุดถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับเป็นเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะงั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่สามหรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่าห้าร้อยเก้าสิบท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับหนึ่งเช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็งหรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณหรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับพวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สนี้นะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่างคุณรู้ไหมครับว่า ทำไมคนบางคนหลงมือที่สามหัวปักหัวปั๊มมือที่สามก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่สามครับเพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับและเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิขอไปการมีอิทธิพลต่อสมองแฟนคุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับจะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับเพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบ ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับส่งไปที่ ไลน์ แอด at love underscore ตองเก้านะครับหรือ แอดอันนี้นะครับแล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับบอกได้เลยครับความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ